ก
ครับผมพูดถึงประทับใจขึ้นมาที่ทำมาทั้งหมดนานขนาดนี้ประทับใจอะไรมากที่สุด
นะฮะ ประทับใจคือ เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ประทับใจมาก
ประทับใจในความสำเร็จของผู้อื่น
นะฮะบางทีเงินยังอยากได้เป็นเงินรอง
อือฮึ
เห็นความสำเร็จของเขานี่ประทับใจที่สุด
ครับผม
นะเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ครับผม
และเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่ทุกวี่ทุกวันจนถึงเดี๋ยวนี้เราพูดกันไปแล้วเรื่องของความประทับใจเดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันดูซิว่าเรื่องของความท้อแท้เราเป็นอย่างไรและปัจจุบันนี้ทำอะไรกันบ้างและจะทำต่อไปจนถึงเมื่อไหร่อีกสักครู่เดียวครับ
ได้เข้าร่วมกับลุงขาวมานานเท่าไหร่แล้วครับ
สักประมาณ20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีแล้วเหรอครับเบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็คล้ายๆกับว่ามัน อยากให้คนที่ไม่มีอาชีพนะคะให้ได้มีอาชีพเขาจะได้ไปเลี้ยงตัวเขาเองอะค่ะเพราะว่าบางคนที่มาเรียนเนี่ยนะคะไม่มีทุนหรอกค่ะ มาโดยบางคนเนี่ยมาแต่ ไม่มีเครื่องมือด้วยซ้ำค่ะ
ครับ
เราก็ช่วยเหลือเขาได้นิดๆหน่อยๆเพราะเราเองก็ มาสอนนี่ไม่ได้ได้อะไร
เมื่อสักครู่นี้เราได้คุยกับลุงขาวไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความประทับใจกันไปแล้วนะครับแน่นอนคนเรามีเรื่องราวของความประทับใจก็ต้องมีเรื่องราวของความท้อแท้อยู่อย่างแน่นอนนะครับมีท้อแท้ใจบ้างไหมครับ
ก็มีบางครั้งครับ
ครับเรื่องอะไรครับ
คือผู้ที่ได้วิชาจากเราจนประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
แต่ไม่ยอมบอกว่าเรียนไปจากลุงขาว
อ๋อ โถน่าน้อยใจอันนี้มันน่าน้อยใจ
ครับ แล้วบางทีให้ทุนไปแล้ว
ฮะ
บอกเมื่อคุณประสบความสำเร็จ ทุนนี้ขอมาคืนเพื่อจะให้คนอื่น
อ่าฮะ
ก็หายทั้งทุน
อ๋อ
ทั้งวิชาไปเลย
ไปเลยเข้ากลีบเมฆไปเลยก็มี
ครับมีฮะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราหยุดที่จะทำอะไรต่อไปในเรื่องนี้
ครับมันมีส่วนน้อยครับ
มันมีส่วนน้อยครับผมก็เลยไม่หยุดจนถึงทุกวันนี้นะครับคุณลุงทำอะไรบ้างทุกวันนี้เอาผมอยากจะถามแค่นี้วันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง
มีส่วนน้อย อ๋อวันหนึ่งก็คิดค้นว่าเราควรจะพัฒนา
อืม
ให้คนที่มาเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วที่สุด
ครับ
แล้วได้ผลดีที่สุดอย่างไร
ครับ
อันนี้แล้วก็มีต่างจังหวัด
ฮะ
หรือในกรุงเทพเนี่ยเชิญให้ไปบรรยาย
อ๋อ
เชิญให้ไปสอน
ครับ
เราก็จะไป
ครับ
อย่างคราวนี้ก็เพิ่งกลับจากจังหวัดพิจิตร
อ๋อ
คือท่านรัฐมนตรี กรมแรงงานและสวัสดิการ
ครับ
ท่านไปจัดงานมหกรรมอาชีพ
อ๋อ
ท่านก็ให้คนมาเชิญ
อ๋อ
ผมก็ต้องไปด้วย
ไปเป็นวิทยากร
แล้วอย่างเขตบางกะปิ
ครับ
จัด หน่วยเคลื่อนที่ไปพบประชาชน ทุกวันเสาร์ที่4ของเดือน
ครับ
เราก็รับอาสาไปทุกเสาร์ที่4ของเดือนเหมือนกัน
ไปสอนเขาเนี่ย
ไปสอนนำวิทยากรไปมากมายเลย
ครับแล้วปัจจุบันนี้ยังไปทั่วประเทศอยู่ไหมครับ
ก็ยังไปครับถ้าเชิญมา
ครับ
ไม่ท้อถอย
ด้วยวัย67เนี่ยนะฮะ
นะไปกับมีความสุขเพราะเหมือนกับได้ไปเห็นที่เราเคยมา
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ว่าอ๋อตรงนี้ที่ก่อนเราเคยมาเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เอ๊ะตรงนี้ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ฮะ ครับ ครับผม
กลับไปได้พบสิ่งที่เราไปเหมือนไปบ้านเดิม
อ๋อแล้วตอนนี้ทราบว่าทำมูลนิธิลุงขาวไขอาชีพด้วย
ครับมีผู้สนับสนุนบอกเราทำเริ่มแรกคนเดียว
ครับ
ก็เป็น เอกเทศ
ฮะ
ต่อมาก็ให้เป็นชมรม พอเป็นชมรมก็ ยุให้เป็นมูลนิธิซะเลย
เลยกลายเป็นมูลนิธิไปเลย
มูลนิธิมาจนปัจจุบันนี้
ครับผม แล้วคนที่อยู่ในมูลนิธินี่นะครับที่เป็นครูเป็นอาจารย์ที่ช่วยกันสอนเนี่ยมากมายหลายร้อยคนด้วยกันเนี่ย
ครับก็ผลัดเปลี่ยนกันมา
เขาได้เงินเดือนเงินดาวอะครับ
ไม่ได้เลยสักบาทหนึ่ง
เหรอครับ
ยังต้องออกค่ารถค่าอาหารมาเอง
มา เหรอครับ
มาช่วยสอน
นี่แสดงว่าเรามีแนวร่วมคนดีๆเยอะมาก
ครับบางคนอยู่20 ปียังมีเลย
เหรอครับ อยู่ไม่ออกไม่เลิกเลยเนี่ย
ไม่ออกบางคนมาตอนอายุมากมาสอน
ฮะ
สอนไปมาไม่ไหว
ฮะ
ไปชวนให้ลูกสาวมาสอนแทน
โอ้โหน่ารัก
ลูกสาวมาไม่ไหวก็เอาลูกของลูกสาวคือหลานมาสอนต่อ ผมยังบอกเอ๊ะน่าจะเลิกไปแล้วบอก
อืม
ดีเหลือเกินที่มาร่วมกับลุงขาว
อืม
ก็เลยอยากจะ ให้ลูกๆมา เป็น วิทยากรผู้สอนต่อไป
ผมว่ามันทำให้ชีวิตเขามีค่าครับ
ครับ
มันทำให้ชีวิตเขาดูมีคุณค่าดูมีความหมายกับสิ่งต่างๆที่เขาได้กระทำลงไปเขาถึงยอมทำกัน
ใช่ครับอันนี้ถูกต้องครับ
ครับผม ครับผม ในส่วนของสถานฝึกอาชีพเนี่ยมีอยู่กี่แห่ง
ก็ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากสภาสังคมสงเคราะห์
ครับ
มีอยู่แห่งเดียวในฐานะเป็นองค์การสมาชิก
ครับ
ของสภาสังคมสงเคราะห์ก็สนับสนุน
อ๋อ
ให้สอนอยู่ที่ตึกมหิดล
ครับ
สี่แยกตึกชัย
ครับ
ถนนราชวิถีเขตราชเทวีแต่เราจะสอนเฉพาะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เพราะวันธรรมดาก็ที่ไม่ว่าง
อ๋อ
ครับ
ได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะสอน
ก็เฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยง
ครับผม
เพราะหลังเที่ยงแล้ววิทยากรพวกนี้ก็อยากจะไปพักผ่อน
อ๋อ
ทำงานบ้านรุ่งเช้าต้องไปทำงาน
เพราะว่าเขามาทำฟรีเขามาสอนให้ฟรี
การทำฟรี ใช่ครับ
นะฮะมาเรียนกันสัก อาทิตย์หนึ่งสักกี่คนฮะคนมาเรียนกัน
ก็100 กว่า200ทุกอาทิตย์แต่
ทุกอาทิตย์
ถ้าบางวันมีรายการพิเศษ นะฮะอย่างคุณไตรภพเนี่ยอาจจะ300-400ก็ไม่แน่
ฮะ อ๋อหมายความว่าแล้วแต่วิทยากรด้วยเหมือนกันว่าหรือแล้วแต่อาชีพที่จะมาบอกด้วยว่าอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
คุณลุงสอนที่นี่มาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ก็9 ปีจะเข้า 10 ปีแล้ว
9 ปี เคยมีวันไหนเบี้ยวไม่ไปอะไรบ้างไหม
ไม่เคยเลยฮะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับทุกคนบอกพอถึงวันอาทิตย์เนี่ย
ฮะ
ทั้งที่เมื่อยไม่สบาย
ฮะ
แต่พอรู้ว่าจะต้องไปสอน
ฮะ
โรคต่างๆหายหมด
เหรอฮะ
มีความสุข
มีความสุข
ผมเนี่ย 8-9 ปี
ฮะ
ขาดเพียง 2-3 ครั้งคือไป ร่วมงานไปสอนที่ต่างจังหวัดเท่านั้นแหละครับ
อ๋อนี่เป็นยาอายุวัฒนะของคุณลุงเลยครับ
ก็ทุกคนเลย
ของทุกคนเลยที่
ไปถามใครเขาบอกเหมือนกัน
เหรอครับ
นะฮะ
อ๋อ งั้นผมถามนิดนึงคุณลุงทำฝึกอาชีพมาเยอะๆขนาดนี้ตรงนี้นะครับการฝึกอาชีพในบ้านเราที่เขาสอนที่อะไรเนี่ย คุณลุงมองเป็นยังไงบ้างมันดีไม่ดี
ก็ดีครับแต่ผมว่าขาดการพัฒนา
ครับ
คือมันจำเจ
ฮะ
มันควรจะมีการพัฒนานี่เขาปล่อยให้มันไปพัฒนาตัวเอง
เหรอฮะ
มันเลยช้ามาก
แล้วมันต้องทำยังไงฮะมันต้องพัฒนา
ถ้าเป็นหน่วยงานสักหน่วยหนึ่งนะฮะ
ฮะ
มาคิดค้น พัฒนาแก้ไขดัดแปลงอันนี้แหละครับผมว่าประเทศเราจะเจริญรวดเร็วเหลือเกิน
ครับ หมายถึงให้มีหน่วยงานหนึ่งเลย
ฮะให้มี
อย่างเช่นสมมุตินะครับตั้งชื่อว่ากรมฝึกอาชีพเลย
ครับ ใช่ต้องพัฒนาอาชีพ
อ๋อกรมพัฒนาอาชีพเลย
นะฮะฝึกต้องมีเยอะแล้วฮะ
อ๋อพัฒนาอาชีพ
ครับ พัฒนาอาชีพ
ครับ
นะ
เช่นผมสมมุติผมไปเรียนทำปาท่องโก๋มาแต่ผมไม่รู้จักธุรกิจในการขายปาท่องโก๋
ครับ ครับ
เราสอนไหมฮะ
สอน
สอนยังไงไม่เข้าใจ
ฮะนี่ผมอยากจะยกตัวอย่างรายหนึ่ง
ฮะฮะ ฮะฮะ
คือทำปาท่องโก๋แบบภูเก็ตตัวยาวๆ
ฮะ ครับ
แกก็ขายอยู่ที่ตลาดโชคชัย4 ราวๆสัก
ครับผม
6-7 ปี
ฮะ
กลางคืนคนก็มาซื้อ
อืม
ขายคู่ละ5 บาทและ 10 บาท
ครับ ฮะ
ตอนนี้พอนานๆไปคนก็ชักเบื่อ
อ๋อ
ตอนแรกคนลุมซื้อกัน
ฮะ
ผมก็เลยบอกว่ามาหาผม
อ๋อ
ผมจะแนะให้ แกบอกทำไง
ครับ
ผมบอกเราไปย้ายที่ไปขายที่แปลกๆเช่นวันนี้คุณขายที่หน้าร้านขายทอง พรุ่งนี้ คุณไปขายที่หน้าร้าน ขายเสื้อผ้า พรุ่งนี้คุณไปขายที่นู่นให้ย้ายไปทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
ปรากฏว่าวันหนึ่งขายได้ร่วม10,000 บาท
โอ้โห
ฮะ
ปาท่องโก๋เนี่ยฮะ
ปาท่องโก๋แกชื่นใจมากแกบอก
เอ๊ะแล้วงั้นผมมานั่งทำงานนี่อยู่ทำไม
นั่นสิครับ
น่าจะไปขายปาท่องโก๋บ้าง
<laughs> แล้วยังไม่ดังนั้นนะฮะแกเช่ารถกระบะ
อืม
ไปขายต่างจังหวัด
ครับ
แกบอกยิ่งขายดีใหญ่วันละ10,000 กว่าบาท
นี่ก็เรียกว่ารู้วิชาชีพแล้วยังไม่พอต้องรู้ธุรกิจด้วยเราสอนธุรกิจด้วย
นะ ใช่ครับ
นี่ที่คุณลุงพูดถึงบอกว่าควรจะพัฒนาตรงนี้ใช่ไหมหมายถึงว่านอกจากสอนอาชีพให้เขาแล้วให้สอนวิธีทำธุรกิจให้เขาด้วย
นะพัฒนา ใช่ครับ
ให้เขารู้หลักการหลักเกณฑ์ ว่าอาชีพต่างๆควรจะทำอย่างไรบ้าง
ทำอย่างไรฮะ
ครับ
ครับ
คุณลุงครับบางคนเวลาเขาเรียนของคุณลุงไปแล้วเนี่ยวิชาที่เขาร่ำเรียนไปแล้วเขาไม่ได้ใช้คุณลุงรู้สึกไง
ก็ ดีใจแต่มีคนกลับมาบอกว่าผมเนี่ยมีอาชีพที่ดีกว่าเรียนจากลุงขาว
อ๋อ
แต่บัดนี้ ผม ขาดทุนจากอาชีพที่ดีกว่า
อ๋อ
ก็เลยนึกถึงว่าวิชาเรียนกับลุงขาวเนี่ยยังมีอยู่
อ่าฮะ
ก็เลยเอาวิชานี้มาใช้แก้ไขเหตุการณ์ได้ดีมาก
เป็นอาชีพสำรอง
ใช่ครับ
เป็นวิชาชีพที่เก็บไว้กับตัวไม่เสียหาย
ถูกต้องครับ
เมื่อไหร่จะหยิบออกมาใช้หยิบมาได้ทันทีแหมเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
บางคนบอกว่าคุณลุงสอนอะไรซ้ำๆซากๆอย่างเช่นเรื่องปาท่องโก๋เนี่ยบอกสอนมาได้ยังไงตั้ง 43-40 ปีแล้วไม่เลิกสักที
อ๋อวิชาที่สอนซ้ำก็เพราะยังมีคนต้องการอยู่
รู้สึกยังไง ครับผม
ผมจะเลิกเขาไม่ให้เลิก
อ๋อ
เราก็ต้องสอนตามความต้องการของเขา
ครับผม
นะแต่วิชาใหม่เราก็เสนอ สอนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ลุงตั้งเป้าหมายไว้บ้างไหมครับในการสอนเนี่ย ตั้งเป้าหมายไว้บ้างครับว่าสูงสุดที่อยากจะได้มันคืออะไร
สูงสุดก็ตั้งเป้าหมายมานานแล้ว
อืม
อยากจะมีสถานที่แน่นอนของตัวเอง
อืม
เราจะได้สอนทุกวัน
อืม
แล้วอาจจะเปิดเป็นศูนย์กลางอาชีพ
ครับ
คือลูกศิษย์ลูกหาเรียนแล้วใครมีฝีมือก็จะได้เอาเข้ามาขาย
อ๋อมาช่วยกันว่างั้น
มาช่วยกัน
ครับผม ทำมาทั้งหมด45ปีเนี่ย คิดจะวางมือบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
จะวางหลายครั้งแหละตอนนี้ลูกๆเขา
ฮะ
ดูมวยเขาบอกเอ๊ะเขาทรายจะแขวนนวมแล้วนะ
ฮะ ฮะ
ถ้าเขาทรายแขวนนวมเมื่อไหร่พ่อต้องแขวนพร้อม เขาทรายให้เลิกเลย
อ๋อ พ่อเลิกเลยให้พ่อเลิกเลยแล้วได้
ผมก็เลยรับปากบอกเอาเลิกก็เลิก
ฮะ
แต่เขาทรายแขวนไปตั้งหลายปี
ยัง
ยังไม่ยอมเลิก
เรายังไม่ได้แขวนเลย
นะเขาก็มาต่อว่า
ครับลูกๆเห็นคุณพ่อเหนื่อย
นะ
ครับผม แต่มันเป็นความสุขใช่ไหม
ครับอันนี้สุขมากถ้าใครได้มา สัมผัสนะฮะ
ครับ
ได้มาพบแปลกมากที่สุดเลยเงินยังมาเป็นรอง
ครับ ครับ อืม
นะฮะ ความสุขที่เกิดขึ้นจากการให้เนี่ย
ครับ
ทีแรกใครก็ไม่เชื่อแต่พอได้ประสบแล้วอย่างที่อยู่กับผมคนละ10
ครับ
ปี20 ปีเนี่ยเขาบอกแปลกประหลาดจริงๆ
ฮะ
อยู่กันมาได้ยังไง
เป็นสุข ครับผม
เงินทองค่าจ้างก็ไม่ได้
ฮะ
แต่ ถึงวันสอนมีกำรี่กำลังมาสอนกระฉับกระเฉงบางคนอายุตั้ง70 กว่ายังมาสอนเลย
เลยฮะ
ฮะสอนอยู่กับผมคนละหลายสิบปี
คุณลุงครับวันนี้บังเอิญได้โอกาสมาอย่างเงี้ยตรงนี้สมมุติถ้าเกิดคุณลุงอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาคุณลุงอยากจะบอกอะไรเขาครับ
ก็ต้องขอบคุณครูวิทยากรที่มาให้ความรู้ ตั้งแต่เริ่มจนบัดนี้ ที่เขาเข้าใจว่างานนี้เป็นการให้ ก็ต้องขอบพระคุณเขาอย่าง ที่สุดมิได้
ครับผม
เพราะเขาเป็นคนเสริมให้มีรายการลุงขาวมาจนทุกวันนี้
ครับผม
ครับ
และกับลูกศิษย์ล่ะครับคุณลุงอยากจะบอกอะไรลูกศิษย์คุณลุงบ้าง
ก็บอกลูกศิษย์ว่าวิชาที่ได้ไป
ครับ
อย่าได้ไปดูถูก
ครับ
เพราะวันหนึ่งจะต้องช่วยตัวเรา
ครับ
แล้วก็ สามารถช่วยคนอื่นได้ด้วย ถ้าหากว่าติดขัด ลุงขาวก็ยังพร้อมที่จะช่วยแก้ไขให้
ครับผม
ลูกศิษย์ทุกคนครับ
ครับผม นี่คือบุคคล บุคคลที่ผมกล้าพูดได้เป็นคนของแผ่นดิน อีกคนหนึ่งเป็นคนของสังคมนี้อีกคนหนึ่งที่ทำทุกอย่างเพื่อสังคม โดยไม่ได้อะไรตอบแทนแรกๆเราฟังเราคงพอจะมองออกว่าลุงขาวเนี่ยทำไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรเป็นเล่ห์เหลี่ยมในการขายยา ไปขายยาเร่แล้วก็เอาอาชีพนี้ไปให้เขาด้วยแต่ว่าก็ได้ขายยาไปด้วยแต่ท่านทำอยู่ไม่กี่ปีนะครับที่ขายยา หลังจากนั้นเลิกแต่ไอ้30 กว่าปีหลังที่ทำมาเนี่ย ไม่ได้ขายแล้วนะครับยา ไปตามที่ต่างๆชนบทถ้าท่านไปเห็นเองในสมัยก่อนหรือฟังที่คุณลุงเล่าท่านจะรู้เลยว่ามันหนักหนาสากันขนาดไหนไอ้ที่จะต้องเข้าไปในลำห้วยไอ้ที่เขาบอกหมู่บ้านนี้มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้จะต้องไปอย่างนั้นงี้ ขี่ช้างขี่ม้าเดิน ไปทำหมด ด้วยเหตุผลเดียวด้วยเหตุผลว่าทำยังให้สังคมนี้มันดีขึ้น เรายกก็ยกไม่ไหวเมื่อเรายกไม่ไหวอาจจะฉุดก็ได้พยุงก็ได้คุณลุงได้ทำกับสังคมนี้และด้วยเหตุผลนี้เองทางรายการของเราฝันที่เป็นจริงบริสจึงขอยกย่องคุณลุงว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสังคมเด็กๆใครๆก็ตามที่ดูอยู่ในตรงนี้ขอให้เห็นสิ่งนี้ด้วยขอให้เห็นว่าทำดีเมื่อไหร่ก็ตามยังมีคนเห็นและทำดีจะเป็นคนที่เป็นอย่างนี้ครับจิตใจสบาย มีความผ่องใส มีความสบายใจเหลือเกิน ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับทางบริสรายการฝันที่เป็นจริงนะครับขอมอบเงินจำนวน 50,000 บาทให้กับมูลนิธิลุงขาวขายอาชีพแล้วแต่มูลนิธิต้องการจะใช้อะไรก็ตามครับผมขอมอบให้กับคุณลุงครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับผมก็จะส่งใบเสร็จมาให้คุณไตรภพ
ครับผม
ในนามมูลนิธิ
ครับผม
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
ครับผม ครับผมแล้วนอกจากนั้นนะคุณลุงครับนี่ผมตั้งไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วผมยังไม่ได้บอกลุงตั้งแต่แรกผมมีอะไรอยากให้คุณลุงดูนิดนึงครับ อันนั้นผมมอบให้มูลนิธิแต่อันนี้ผมจะมอบให้กับคุณลุง
ครับ
คุณลุงครับสิ่งที่ผมจะมอบให้กับคุณลุงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะว่ากันโดยทางเงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมากมายนะ แต่ถ้าโดยทางจิตใจผมถือว่ามีราคาค่างวดกับผมมากลุงคงเห็นเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ว่านี่คือลูกแก้ว ลูกแก้วธรรมดานั่นเอง
ครับ
แต่สำหรับผมผมเปรียบว่าลูกแก้วนี้เหมือนกับจิตใจของคุณลุง จิตใจที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์
ครับ
มองเข้าไปเห็นถึงข้างในมองทะลุไปข้างนอก จิตใจที่ไม่มีกิเลสไม่มีอะไร ล้อมรอบมันอยู่ จิตใจที่ทำเพื่อสังคมนี้สิ่งนี้ผมขอมอบให้กับคุณลุงครับ
ครับแหมขอบคุณอย่างสูงเลยครับที่เข้าใจเจตนาของผมใสสะอาดผมจะเอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับผม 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 ครับผม
จะไม่ให้จากไปเลย
ครับผม
เก็บไว้ตลอดชีวิต
ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่คือรายการฝันที่เป็นจริงของเรา